เซอร์ไพรส์ที่นอนให้ดูครับ
อ่ะไอแบบไหน
ซึ่งนั่นครับ พอแล้ว
I think I I think I มันขึ้นยังไงนะ I think I love you
โอ้โหเว้ยเราดูถึงความเพี้ยนอะแบบก่อนที่จะออกเสียงไปอะ
ให้เธออ่านดีกว่าขนาดที่เธอเห็นเยอะๆอ่ะ
ใช่เมื่อคืนนอน
<laughs> ใช่ เมื่อคืนออก
เมื่อคืนนอนกับใครอ่าเป็นคำถามที่ดีฮะไม่ได้ใจคอเริ่มแต่ต้นไลฟ์เลยหรือเปล่าเอ้ยโถเอ้ยเอ้ยแต่ว่า เมื่อคืนตอนแรกคิดว่านอนคนเดียวนะ
จริงเหรอ
ตอนแรกคิดว่านอนคนเดียว คือ
พอนอนไปก่อน
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่หลับไปก่อนแล้วแบบ คือภาพกลางดึกอ่ะมันเป็นภาพดำๆอ่ะแล้วก็แบบ คือเตียงฝั่งซ้ายมันไม่มีคนไว้ที่เห็นตอนแรกอะคือมันไม่มี ก็เลยคิดว่านอนคนเดียวมาตลอดแต่พอตื่นเช้าสักนิดนึงแล้วอ่ะเราเริ่มเช้าเริ่มสังเกตแล้ว
เป็นใคร
มันเริ่มแบบคือมันเป็นผ้ามันเป็นผ้าที่แบบมีเนินๆขึ้นมา
เออ
อ๋อเออผ้านอนแบบนี้มันมีคนเดียวเว้ย
ก็คือใคร
ก็คือ เยอะมาก
แต่ไม่สามารถที่จะขอดูมือได้
ก็ตัวดึกกัน
เฮ้ยแต่เจ้าตัวยื่นมือมาแล้วนะ
นี่ไว้แล้ว
ยื่นมือมาให้แล้วจริงๆทุกคน
ฮะ ครึ่งทาง
เดี๋ยวได้เห็นที่นอนนะ
เมื่อวานได้ยินเสียงหัวเราะจากข้างล่างอยู่นะ
อ๋อเสียงหัวเราะมันมีที่มา
เออแบบหัวเราะกันใหญ่เลยแล้วแบบกำลังนอนนอนอยู่ข้างบนก็แบบว่าเอ๊ะหรือว่ากูพลาดเหตุการณ์อะไรไปวะเขามีความสุขกันหมด
นี่ไงก็ตื่นมานี่ไงมีคนแคปรูปเต็มทวิตเตอร์เลย
จริงเหรอ
เออ
เลย
ก็คือไอ้พอมันไหลอยู่แล้วไอ้บอกก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา เออแต่มันก็ไม่เห็นอะไรหรอก
อ๋อ อ๋อคือเมื่อวานเลย
ใช่เมื่อคืนเลย
อ๋อ ก็ เผยผิวงานเผยผิว
ใช่ เออมันจะมี moment หนึ่งในช่วงที่นานมาแล้วช่วงที่เราเคยไปถ่ายซีรีส์กันอะเมื่อประมาณ กุมภาเมษา มันจะมีช่วงนึงที่เราขับรถกับพี่อันอะแล้วข้างหลังรถเรามานั่งกันอัดๆอะแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่า ไม่เธอก็นั่งตักพี่วอไม่วอไม่ก็พี่วอนั่งตักเธอไงช่วงนั้นอะ ที่มันนั่งซ้อนกันน่ะใช่ป่ะมีคนถามว่าเรื่องจริงไหม
ก็มันก็อาจจะจริงแหละมันคือ มันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะเพราะเราจะสมมติว่ามันนั่งเบาะธรรมดาไม่ได้อะถ้าเกิดมันบีบบังคับให้ต้องนั่งก็มันก็ต้องนั่งตักแหละแต่ว่ามันอาจจะสลับกันไปมามันแล้วแต่สถานการณ์นั่นแหละครับ อ่ะหลอกถามแล้วก็เขิน <laughs> งงว่าอะไรวะเนี่ย
ถามว่าเยอะมากว่ามันคือสคริปต์หรือเปล่าในการหยอดมุกของเธอในแต่ละมุกอะ
ไม่มีฮะมันคือกวนล้วนๆเลย
จริงเหรออันนั้นคือความกวนเหรอ
เออตอนตอนนั้นก็คือแบบได้ อยากได้หวานใช่ปะจัด <laughs> จัดให้
แต่ว่าแบบ หลายคนอยากรู้มากว่ามันแบบมันหวานเกินไปไง
นี่ที่คุยด้วยกันทุกวันแบบนี้เธอคิดยังไงกับเราเหรอ เดือนที่แล้วอาจจะคิดแค่เพื่อน แล้วเดือนนี้ล่ะคริสต์มาสไง หายไปทั้งวันเลยเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นแค่พี่น้อง คนนี้ใครอะที่มาเป็นรูปอะจะคิดมากทำไมเนี่ยแค่เพื่อนกัน มันเหรอ มึงอะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ยุ่งมาก งานเหรอ มึงอะ
ไอวีวี ถ้ามึงเรียกกูไออีกทีเนี่ยกูจูบมึงปากเปื่อยเลยนะ
ไอ้หยินไอ้หล่อไอ้หยินไอ้คนดีไอ้หยินไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้เต้าอ้วงไอ้เต้าอึ๋ง
ไอ้เต้าบ้า ไอ้บ้า
ไอ้เวน ถ้าเกิดเคยเมื่อไหร่นะไอ้หยินรับผิดชอบแน่นอน
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอ่ะ
ตบกูทำไมอ่ะ เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ยมึงไม่เคยตบกูเลยนะเว้ย
ก็นี่ไง
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ โอ้โห